ดีครับผมท่านผู้ชมครับ ไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มนะครับ บ้านทุ่งกระโดนตำบลศรีมุมอำเภอเมืองนครราชสีมาครับผม วันนี้ออกนอกพื้นที่ครับผมเป็นครั้งแรกนะครับ <laughs> ไม่มา สวนต้นไม้ตลาดเซฟวันนะครับ รีบมาอย่างมากเลยคิดว่าที่มันจะเต็ม แต่ยังอีกเยอะนะครับเดี๋ยวตามมาดูนะครับว่า ช่วงนี้มีอะไรบ้าง นะช่วงนี้ก็จะมี จะมีบูธไส้เดือนบุรักฟาร์มนะครับกำลังจะลงกำลังจะลงแล้ว ที่ก็จะยาวไปโน้นแหละครับ ถึงป้ายโน้นแหละนะ กลางคืนก็จะคึกครื้นเนาะ ช่วงนี้ก็แดดจัดเลยแดดจ้าเลยโซนนี้ก็จะเป็นโซนอาหารนะครับ อันนี้จะเป็นโซนห้าครับผม เซวันนี้ กว้างขวางอลังการงานสร้าง ตอนนี้ เอ่อต้นไม้ก็ทยอยมานะครับ เป็นลักษณะการเปิดท้าย นะตอนนี้ก็ แดดนะครับ ก็เลยยังยังไม่ออกจากรถนะท่านที่มาไกลๆ ส่วนผมก็ไม่ไกลเนาะก็อยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละอยู่ทุ่งกระโดน ก็เลย มาลองดูตลาดนะครับ วันนี้ ก็จะยาวเป็นถึงสามทุ่มนะครับนะเพราะไงมันก็ต้องกลับพร้อมเพื่อนอะกลับไม่ได้อยู่แล้ว นะ งั้นก็เชิญนะครับ ทุกท่านครับวันนี้ ไส้เดือนบุญรักฟาร์มนะครับ มี มูลไส้เดือนนะครับ น้ำหมักนะดินปลูก ไม้สวยงามนะหลากหลายนะครับ ท่านที่มาเที่ยวเซฟวัน วันนี้แวะมาเยือนกันนะครับ อยู่ตรงโซนห้า โซนห้าก็อยู่ ถ้าท่านเจอธนาคาร กรุงไทยนะครับ ก็ หรือว่าเข้าเข้าจากธนาคารกรุงไทยนะครับ เข้า เข้าซอยแรกเลยแหละนะก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ กลางคืนนี้หายากวันนั้นผมหาโอ้ยเดินซัด ขาลากเลยโอเคนะครับ เย็นนี้ทุกท่านเชิญมาอุดหนุนนะครับ มาเยี่ยมมาเที่ยวมาชม ตลาดเซฟวันนะครับไส้เดือนบุญรักฟาร์มขอบพระคุณมากครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า นะครับ ขอบคุณครับ